MAYA TV Awards สองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วพูดถึงหนังเรื่องนี้ค่ะคายอ้อค่ะ ความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรทำเราถึงได้หยิบมาทำเป็นหนังคะ
คายอ้อนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของ เหล่าศิลปิน ที่มีอยู่ในมุมมุมหนึ่งของโลกนี้นะครับแล้วเป็นผมถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับที่อยู่บนพื้นที่ของ ภาคอีสานนะครับแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวของผมครับสำหรับคำว่าคายอ้อหลายคำถามที่ผมเจอมาก็คือคายอ้อคืออะไรคายอ้อแปลว่าอะไรคายก็คือเครื่องสักการะบูชากราบไหว้ หรือขันห้าขันแปดนะครับอ้อก็คือคาถารวมกันแล้วก็คือพิธีกรรมของเหล่าบรรดาศิลปิน ที่ก่อนขึ้นเวทีเขาก็จะ บูชาครูเคารพคารวะครู ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อเลยใช่ไหมคะที่แบบสืบทอดต่อๆกันมาเรื่องคายอ้อเนี่ยค่ะ
เป็นความเชื่อครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษของวงการหมอลำ
ค่ะ
นะครับจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเป็นที่ยึดโยง ความรู้สึกของศิลปินที่มาพร้อมกับ การแสดงบนเวทีครับ
พอเราหยิบมาเป็น story หนังอะเนาะเราต้องใช้เรื่องราวยังไงในการดำเนินเรื่องอะคะในการเล่าเรื่องเราหยิบอะไรมาใส่บ้าง
หลายๆเรื่องนะครับคายอ้อ ก็คือ สิ่งที่ผมพูดก็คืออย่างก็มีเครื่องสักการะบูชานะครับแต่ว่า คนไหนที่ได้รับครูได้รับคายอ้อก็จะมีกฎ กฎระเบียบหรือข้อพึงปฏิบัติหรือข้อห้าม
ค่ะ
ซึ่งมันมีมันมีอยู่หลายๆข้อด้วยกันแล้วผู้กำกับพี่ใหม่นะครับได้เลือก บางข้อหรือหลายๆข้ออยู่ครับมาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งซึ่งหนังเรื่องนี้มันมันมันเกิดจากเรื่องจริง
เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริงที่ว่าที่พี่ใหม่หยิบมาคือเรื่องอะไรอะพี่ใหม่ที่หยิบมาใส่ในหนัง
อ่า ก็คือจริงๆกฎข้อห้ามต่างๆของของคายอ้อ
ค่ะ
เอ่อที่เลือกมาชัดๆเลยก็คือบ่อน้ำร้าง
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็กินไข่
ค่ะ
กินไข่ในวงบ่อน้ำร้างแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเอ่อการพนันชู้สาวทั้งหลายยาเสพติด
ชู้สาว อ่า นี่คือกฎระเบียบของของวงแล้วก็กฎข้อห้ามของคายอ้อ ซึ่งแต่ละวงและแต่ละวงก็จะมีมีข้อห้ามแตกต่างกันบางวงก็แบบแบบห้ามส่องบ่อน้ำล้างนี่ก็คือภาษาอีสานจะว่าห้ามซ่องสางห้างนั่นเสียแต่วงสาวน้อยอีกก็มีอีกก็คือห้ามกินไข่ภายในวงเนี่ย
พอหยิบเรื่องความเชื่อที่มีอยู่จริงมาทำเป็นหนังอะค่ะมันมีเรื่องของอาถรรพ์หรือข้อระมัดระวังที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไหมพี่ใหม่ที่เราต้องทำอย่างระมัดระวังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ผมเชื่อว่า <laughs> สำหรับตัวผมเองนะครับน้องๆอาจจะมีมีบ้างแต่ตัวผมเองไม่เจอแต่ผมเจอตั้งแต่วันแรกอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ผมไปเจอตั้งแต่วันแรกที่ผมไปไปหาข้อมูลที่ขอนแก่นแล้วก็ อาจารย์น่าจะให้ผมยกยกอ้อ
ค่ะ
วันนั้นน่ะผมรู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้ครับมันทำให้ผมรู้สึกศรัทธาแล้วก็เชื่อเชื่ออย่างสุดใจเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยผมร้องไห้หนักมาก
อ๋อ
อยู่ดีๆผมก็ร้องไห้
ค่ะ
เพราะ ภาษาของครูบาอาจารย์ที่ที่อ่านให้เราฟังภาษาของครูที่ที่รำให้เราให้เราฟังมันมันกินใจเรามาก
มันต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยไหมพี่ใหม่พอหยิบมาเล่าเรื่องละเอียดอ่อนความเชื่อของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มาเป็นอันดับอันดับหนึ่งถ้าเราจะทำให้ใครเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความที่มันเป็นไปได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของคายอ้อเนี่ยอันหนึ่งที่พี่ที่พี่ใหม่รู้สึกว่าชอบชอบมากๆก็คือเรื่องของเรื่องของกฎข้อห้ามทั้งหลาย
ค่ะ
มันเหมือนกุศโลบายของผู้ใหญ่
อืม
ที่ที่สอนกับกับรุ่นรุ่นหลังๆเออพี่ใหม่ว่าเป็นความฉลาดของของผู้ใหญ่
พี่ใหม่มองว่าเรื่องเนี้ยความน่าสนใจที่แบบต้องดูนะอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอะคะ
เออเรื่องราว เรื่องราวเอ่อ เรื่องราวกับศิลปวัฒนธรรมของไทยอ้อที่ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงของหมอลำผมเคยเห็นหมอลำส่วนใหญ่จะเป็นจะออกแนวสนุกเถิดเทิง มุมเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้จักบอสโจนี่แหละฮะคายอ้อ ผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก
อืม
มันก็อยากถามนิดนึงได้ข่าวว่าแฟนคลับจองตั๋วไปล่วงหน้าไว้เยอะมากแล้วเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้สองล้าน
ครับเจ็ดสิบกว่ารอบครับรวมเป็นเงินก็คือสองล้านกว่าบาทครับ
เรียกได้ว่าเป็นหนังอีสานที่น่าสนใจในครึ่งปีหลังเลยค่ะถ้ามองกันอย่างนี้
ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกทุกความทุกความรักหรือทุกความอบอุ่นที่มอบให้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะมาช่วยผลักดันหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ดูได้เฉพาะคนอีสานเท่านั้นนะครับหนังเรื่องนี้ดูได้ทุกภูมิภาคนะครับถือว่าเป็นหนังที่ดีในในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันครับ
คือไม่ได้เข้าโรงอ่ะสองล้านแล้วว่าตั้งเป้าไปถึงกี่ล้านดีคะ
ถามว่าตั้งเป้าไหมผมไม่ได้ตั้งเป้านะครับมีแต่แฟนคลับอวยพรให้คายอ้อพันล้านคายอ้อพันล้านผมก็เลยเออสาธุถ้าได้พันล้านจริงๆผมก็ จะมอบให้สาธารณกุศล ห้าสิบล้านบาทครับ
โอ้
อันนี้คือเราลงทุนไปยี่สิบห้าล้าน
ลงทุนยี่สิบห้าล้านบาทครับ
ถ้าได้พันล้านนะ ถ้าไม่ถึงเป้าราคาเท่าไหร่ดี
ถ้าไม่ถึงเป้า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าไม่ถึงเป้าคือเพราะว่าเราเราทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วครับแล้วสุดท้ายเราขึ้นอยู่กับแฟนๆที่จะเมตตาที่จะสนับสนุนครับ
เออ มองว่าไปที่ไหนดีจะไปมอบที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะฮะ
มองว่าจะไปมอบที่ไหนดีอะคะ
มอบมอบอะไรฮะ
ถ้าสำหรับเงินที่จะให้
ถ้าถ้าได้ถ้าได้ตาม
อ๋อสาธารณ
อย่างเงี้ยค่ะ
เป้า
กุศลครับ
เออ
ยังไม่ได้ระบุที่ใช่ไหม
ยังไม่ระบุที่ครับ
อ่าอ่ะทีนี้ขอถามเรื่องการเลือกนักแสดงนิดนึง
อ่า
เรียกว่าแวดวงหมอลำมา มาทั้งวงการเรียกอย่างนั้นได้ไหม
มากันเพียบเลย
การเลือกนักแสดงอ่ะ
คือ ต้องขอบคุณ ศิลปินคนดังนักร้องคนเด่นแล้วก็อินฟูที่มีชื่อเสียงที่มารวมพลังกันจริงๆ บางคนมาแล้วไม่รับค่าตัวไม่ขอรับค่าตัวนะครับหลายๆคนเลยเอาคนใกล้ตัวก็ได้เนี่ยอย่างพี่เดียวธีรพัฒน์เนี่ย เนี่ยนะครับคือเจตนารมณ์มาตั้งแต่แรกเลยถ้าถ้าพี่โจถ้าผมไปแสดงคือผมไม่รับค่าตัวนะแล้วก็หลายๆคนมากคือมันเป็นสิ่งอะไรที่น่าประทับใจ ในจุดนี้นะครับ
ที่เขาไม่รับค่าตัวเพราะอะไรคะ
ไม่รู้เลยครับทำทำ
คนอีสานคน
ว้ายใครคะใครคะ
เป็นคนอีสานคือแบบอยาก support กันเพราะว่าคนอีสานเป็นคนแบบตาฮักจังซี่แหมพี่น้องก็เลยแบบว่าอยากอยาก support คนอีสานแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จ อยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นวัฒนธรรม คนอีสานแล้วก็ได้มาดูหนังคายอ้อด้วยครับ
อิงถามอิงบ้าง
อุ๋งอิงล่ะ
หนังเรื่องแรก อืมเป็นยังไงบ้างคะการทำงานยากไหม
ก็สำหรับหนูก็ถามว่ายากบ่ ยากค่ะ เพราะว่าเป็น เป็นครั้งแรกที่แสดงภาพยนตร์แหมค่ะ แล้วก็ แล้วก็กดดันด้วย เพราะว่า หนูได้บทมาก็สิเป็นบทพวกกลอนลำจั่งซี้ พวกคำเว้าจั่งซี้ แล้วหนูบ่ค่อยมีเวลาได้แบบ
อ่า
ทบทวนบทแหมค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูเดินสายหมอลำด้วย
แล้วยังไงเราแบบใช้ทำการบ้านยังไงพอเวลาเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นี่ค่ะ ก็หน้างานเลยค่ะ ต้องถามผู้กำกับค่ะ <chuckles>
ได้เข้าไปเวิร์กช็อปอะไรยังไงบ้าง
ก็ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ทุกคนคือเรียวๆหมดแทบทุกคนเลยครับ
แต่ผู้ว่าวอีสานนะคะผู้ว่าวอีสานในเรื่องทั้งเรื่องเลย
ก็เว้าอีสานทั้งเรื่องเลยค่ะ
มันก็เลยเป็นเรื่องง่ายของเราส่วนหนึ่ง
แม่นค่ะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องง่ายอยู่ค่ะในการเว้าอีสาน แต่ถ้าเป็นภาคกลางก็คือแบบมันต้องบีบกันอีกรอบ เพราะว่าหนูเป็นคนเว้า เว้าอีสานแล้วมาเว้าภาษาไทยจั่งซี้แล้วมันบ่ค่อยคล่องแหมค่ะ
แล้วเรื่อง acting ล่ะเรื่อง acting โอเคไหมเรื่องการแสดงคิดว่าตัวเองผ่านไหม
ก็ ก็น่าจะผ่านอยู่นะคะ
<laughs> ผ่านไม่ผ่านก็ต้องผู้กำกับถ้างั้นผู้กำกับไม่ปล่อยให้มาถึงวันนี้จนได้นะ
ครับ
ครับ
ก็ก็ก็มีมีมีอยู่ซีนหนึ่งที่ก็ทำเอาทุกคนอึ้งไปเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยากเข้าอยากให้เข้าไปดูอยากให้เข้าไปชมกันดีกว่า
อ่า
ที่ผมพูดถึงซีนนั้นที่ที่อุ๋งอิงทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ เลย แต่ไม่ใช่ซีนนั้นนะไม่ใช่แค่อุ๋งอิงคนเดียว คือทุกคนไปกันหมด น้องเบลเอย หลายคนเลยฮะ อืม
อ่าอ่าคุณตาม
แล้วคุณตามล่ะ
คุณตามเป็นไงครับกับเรื่องนี้บทบาทเรื่องนี้เป็นไงครับมาข้างหน้าหน่อยต่อทำไมทำไม
โอ้เมื่อกี้ได้อีสาน
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้พี่ตามเขาสูง
โอเค
ก็เอ่อ จริงๆก็ขอบคุณพี่โจครับเพราะผูกผูกพันกันมาทำงานร่วมกันมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจมากๆได้มาร่วมในในโปรเจกต์นี้ซึ่งซึ่งมีไอเดียเหมือนกันอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า เราเราชื่นชอบ แล้วเราก็ศรัทธาในความเป็นอีสานเราแบบ ผมผมเป็นลูกอีสานนะครับ แล้วก็เติบโตมาด้วยด้วยแรงสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องคนอีสานนะครับ แล้ววันเนี้ยผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยผลักดัน นำ element บาง element ที่มันสำคัญมาก ๆ ที่มันแบบ ผมเชื่อว่าคนเมืองหรือคนที่รู้จักคนอีสานเนี่ยอาจจะเห็นว่าพวกเราเป็นแบบ กลุ่มคนที่ที่เฮฮาสนุกสนานตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วเรายังมีเรื่องที่เรา เคารพนับถือเรื่องที่เราศรัทธาเรื่องที่เรา
เราต้องใส่ชุดนี้ไปดูหนังได้บ่
เอ่อตั้งใจเรื่องที่เรายากลำบาก
ได้บ่
เรื่องที่เราแบบมันเป็นวิถีชีวิตในมุมที่เราไม่ยิ้มบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ในในสิ่งนี้ก็เลยรู้สึกว่า ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติการของการเล่าเรื่องนี้ครับ
เน็กค่ะเป็นไงบ้างครับกับการ
เออ
คือเล่นเรื่องนี้ เล่นหนังเรื่องแรก
ขาเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะใช้งานหนัก
ครับ ครับผมจริงๆแล้วไม่ได้ใช้งานหนักครับผมคือผมหลังจากถ่ายเสร็จแล้วมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ
เออ ค่ะ
ส่วนตัวผมเองอะดีใจมากๆนะครับผมก็ก็ไม่ขออนุญาตลงละเอียดเอ่อลงรายละเอียดเรื่องเรื่องอ่าของบทของ character อะไรแล้วกันนะครับ ผมก็อยากฝากครับผมอยากฝากคนอีสานครับ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาก่อนแรกครับ ผมเชื่อว่าอยู่ซูหมองซูบอลอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจครับแล้วก็เปิดโอกาสให้หนังเรื่องนี้ครับเสียเงินแค่ประมาณร้อยกว่าบาทครับแล้วก็เสียเวลาประมาณผมว่าบ่เกินสามชั่วโมงดอกในการมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ครับฝากเป็นพลังเล็กๆครับผม และผมเชื่อว่าพลังเล็กๆของคนอีสานนี่แหละจะเป็นพลังสำคัญที่จะส่งต่อให้หนังเรื่องนี้แล้วก็บอกต่อว่าหนังเรื่องนี้ดียังไง ถ้าเข้าไปดูแล้วมันไม่ดีติชมบอกกันได้ครับผม แต่ถ้ามันดีฝากบอกต่อฝากรีวิวหลายๆกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ
อ่า เอาบอสโจก็ได้เนาะฝาก ฝากดูค่ะบอสโจฝากวันซื้อตั๋วมาดูกันเยอะๆวันที่เท่าไหร่เจ็ด
ครับ
เจ็ดกรกฎาคม
พ่อเอามาได้ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันอุ้มลุม
ยังไงก็นะครับฝากถึง ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำ หรือ เอฟ ซี สาวน้อยแพงแล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกๆคณะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมทำขึ้นมาไม่ใช่เป็นหนังของเรื่องไม่ใช่เป็นหนังของสาวน้อยเพชรแพงคณะเดียวคือเป็นหนังของวงการหมอลำแล้วก็เป็นหนังว่าละไงของคนอีสานที่จะรวมกันร่วมกันเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแล้วก็ฝากถึงทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยผมทำเต็มที่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ มองมองตรงกลางนิดนึงนะคะ